เฮ้ยเพื่อน เบี้ยวตีนว่ะ อยากกระทืบคน แถวนี้ มีนักเรียนโรงเรียนอื่นบ้างครับเปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะเว้ย ที่นี่มันถิ่นเรา เด็กโรงเรียนอื่นจะกล้ามาได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ไปบุกถิ่นพวกมันเลยดีมั้ย
ฮ่า แถวนี้มีร้านเป๊ปซี่หรือเปล่าวะ
เฮ้ย นั่นมันเด็กอินทอนนี่หว่า ซัดมันเลยไหม เฮ้ยพวกเรา เจอโจรแล้วเว้ย เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ย อะไรวะ
มึงมาทำอะไรที่นี่ฮะ มึงรู้ไหม ว่าที่เนี่ยมันถิ่นของใคร
กูไม่รู้เว้ย แล้วมึงเป็นควยอะไรล่ะ ไอ้สัส
เฮ้ยมึงเปรี้ยวนี่หว่า
วันนี้กูมาคนเดียว วันหน้ามึงเจอกู
เฮ้ยมันหนีแล้วตามมันไปเร็ว ไอ้สินวิ่งไปดักทางนั้น มึงจะหนีไปไหนวะ หยุดนะเว้ย ไอ้สินเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย ฝากไปบอกพวกมึงด้วยนะ ว่าอย่ามาแถวนี้อีก
แม่งเอ้ยยังไม่ถึงมือกูเลย บายเว้ยพวกเรา